ฝันเห็นเพชรพลอย หญิงชายใดฝันเห็นเฉพาะเพชรพลอยตำราท่านกล่าวไว้ว่าฝันนี้ไม่ค่อยจะดีนักเพราะอาจจะได้ทุกขลาภหรือสิ่งที่แอบแฝงบางอย่างแต่ถ้าฝันว่าได้แหวนที่ประดับด้วยพลอยทำนายว่าคุณจะได้บุตรที่ดีเยี่ยมและมีอนาคตที่สดใสแต่ถ้าหญิงชายใดฝันว่าได้เพชรพลอยสุกปลั่งในมือหรือได้เห็นแสงประกายของเพชรส่องรัศมีทำนายว่าหญิงมีครรภ์จะได้บุตรเป็นที่รักและวาสนาดีชายโสดจะได้พบเนื้อคู่อุปถัมภ์ชายมีครอบครัวแล้วจะได้บุตรหรือมีโชคลาภทางการค้า เลขมงคลเด่นนำโชคได้แก่ 20 30 020 250 506 โชคดีร่ำรวยกันนะจ๊ะ รับชมและถูกใจและชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆก่อนใครกันด้วยนะครับ